สวัสดีค่ะ คนวันพุธกลางคืน ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะ มาดูกันซิว่าภาพรวมชีวิตของคนวันพุธกลางคืนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นนะคะต้องย้ำกันก่อนแล้วก็บอกอยู่เสมอเลยว่า การทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ อยากจะให้รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว มาดูกันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอดูหน้าไพ่ใบแรกหน่อย <laughs> โอ้โห ใบแรกก็มาซะแล้ว อะไรกันเนี่ย อ้าว แพะรับบาปไปละ ตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ อ่ะ ขอขยับกล้องสักนิดหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยอ่ะ เป็นอะไรฮะ อารมณ์ความรู้สึกของคนวันพุธกลางคืน คำว่าแพะรับบาป แล้วดูหน้าไพ่สิ อารมณ์ความรู้สึกมันดูขุ่นมัวซะเหลือเกิน สิ่งที่หน้าไพ่สะท้อนออกมาเนี่ย มันก็จะบ่งบอกว่าคนวันพุธกลางคืนเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่ารู้สึกอึดอัดใจกับการแก้ปัญหาบางอย่าง สังเกตไหม มันมีลูกกุญแจมือ ซึ่งอันเนี้ยมันจะหมายถึงเงื่อนไขการถูกบังคับ การต้องรับผิดชอบ หรือการต้องจำยอมในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่ได้ทำแต่ตัวเองต้องไปแก้ไข แล้วก็ไพ่เนี่ยมันก็ขยายเพิ่มเติมมาอีกนะคะ ไพ่ใบที่ห้าสิบแปดก็คือนักแก้ปัญหา เรามองมุมดีก่อนนะคะ ข้อดีมุมดีก็คือ มีปัญหาเข้ามาจริง แต่แก้ปัญหาได้ไหม แก้ปัญหาได้ แล้วก็ที่สำคัญคือแก้ปัญหาได้เก่งด้วย แต่ว่าถามว่าคนเราอะ มันก็อยากจะมีชีวิตสงบสุขอะ ไม่มีใครอยากจะมีปัญหามีดราม่าตลอดเวลาหรอกนะคะ อันนี้ก็คือแบบอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ เราจะต้องเฝ้าระวังนิดนึง ทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งวินาศเนี่ยที่มันขยายออกมาเนี่ยนะคะ จะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของความทุกข์ใจ คำว่าน้ำผึ้งพระจันทร์เนี่ย มันจะหมายถึงความใจดี การมองอะไรที่แบบแคบๆนะ เหมือนกับอารมณ์ตกหลุมรัก ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่กำลังจะเตือนแล้วก็กำลังที่จะบอกกับเราเนี่ย ก็คืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่ว่าตัวเราเองเนี่ย อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครมากเกินไป อย่าเชื่อใจใครง่าย อย่าคิดว่าเอ๊ะอันเนี้ยเขาเป็นคนในครอบครัวนะเขาเป็นคนสนิทนะเขาเคยดีแบบนั้นอย่างนี้นะอาจจะช่วยเหลือเขาหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่ support เขาจนกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อนอ่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่ทำอะไรเนี่ยอยากจะให้คิดเยอะๆนะคะวางแผนเยอะๆเพราะว่าคือคนราหูเองเนี่ย จะเป็นคนที่ใจใหญ่อะเวลาให้อะไรไปคือแบบโอ้โหเต็มที่สุดเหวี่ยงอะไม่มีตรงกลางนะคะถ้าเกิดคนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเนี่ยเราจะช่วยแบบไม่ลืมหูลืมตาช่วยแบบฉันช่วยเต็มที่ฉันผลักดันเต็มที่อะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วบางทีคนไหนที่แบบเขายิ่งเข้ามาแบบเหมือนกับจะทำดีกับเราหรือดีกับเราเนี่ยเรายิ่งชอบเรายิ่งโอเคเลยนะแต่ดูแล้วก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะที่บอกไปเนี่ยในเดือนนี้น่าจะน่าจะจะพูดว่าเข็ดหลาบก็ไม่ได้น่าจะไตร่ตรองมากขึ้นมากกว่าเพราะว่าตำแหน่งสหัชชะเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยคือคำว่าพระพุทธรูปในช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ย มิตรแท้ที่เราต้องการหรือกัลยาณมิตรอย่างแท้จริงเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายมันคืออะไร สุดท้ายนะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนที่อาจจะดูไม่ได้มีบทบาทกับชีวิตคุณมากแต่คนเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนลมใต้ปีกเหมือนเป็นเพื่อนที่คอย support คุณคือทุกครั้งเวลาตอนที่คุณเดือดร้อนหรือคุณมีปัญหาเนี่ยคุณสามารถเข้าไปทักเขาได้คุณอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่ไป hang out กันไม่ได้เป็นเพื่อนที่ไปปาร์ตี้กันบ่อยๆฉะนั้นภาพรวมถามว่ามีเพื่อนที่ดีอยู่กับตัวไหมมีคนที่ หวังดีกับเราอย่างแท้จริงมีอยู่ค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะชาวราหูนะก็คือดาวราหูวันพุธกลางคืนนี่แหละบางทีอาจจะเหมือนกับละเลยไปบ้างนะคะเพราะว่าอะไรดวงเรามันเป็นดวงเข้าสังคมเวลาเข้าสังคมเวลาเจอคนนั้นคนนี้บางทีเราอาจจะเผลอไผลหลงไหลไปกับในเรื่องของสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขาปรนเปรอหรือพยายามทำให้เราพึงพอใจนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ดีแน่นอนนะคะในเรื่องของการมีเพื่อนถือว่าไม่ได้แย่ทีนี้ในเรื่องของอีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องอึดอัดใจนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุอ่ะคราวนี้เรามาดูกัน คำว่าเข็นครกขึ้นภูเขาถ้าเกิดมองในเรื่องของคนที่อยากจะวางแผนการซื้อบ้านนะแบบนี้พันธุมันเป็นบ้านเป็นที่ดินเนาะบางคนอาจจะแบบคาดหวังในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่ดินบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะยากอาจจะต้องรอคอยบางคนขายที่แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันจะขายที่ได้ไหมในช่วงเวลานี้มันมีโอกาสที่จะสำเร็จจะได้อย่างคนอื่นเขาไหมมันก็ค่อนข้างที่จะยากถ้าเกิดได้จริงเนี่ยในเรื่องของตัวเงินอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรือบางทีบางคนได้บ้านมาก็อาจจะไม่ได้บ้านที่มันใหญ่โตเท่ากับที่เราคาดหวังและตั้งใจเอาไว้อะก็เป็นแบบนี้ถือว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ จริงๆเรื่องทรัพย์สินเรื่องในเรื่องของเอ่อการวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องพยายามที่ต้องต้องคิดเยอะนะคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมีในเรื่องของความมุ่งมั่นความพยายามอยู่แล้วแต่ไอ้ที่ความเหนื่อยใจแล้วก็อึดอัดใจเนี่ยมันอาจจะรวมถึงในเรื่องของญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวของเราซึ่งเราจะต้องเคี่ยวเข็นเขาอะมันเหมือนกับเราเนี่ย active แบบเต็มที่เลยทำนู่นทำนี่ไม่หยุดเลยแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องคอย support คือต้องพูดทีนึงต้องกระตุ้นทีนึงถึงจะทำถึงจะเห็นด้วยถึงจะแบบยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองพอเราละเลยไปเป็นยังไงก็เหมือนเดิมปล่อยชิลมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับคนในครอบครัวในรูปแบบนี้ค่ะส่วนในเรื่องของงานค่ะ งานเนี่ยยังมองว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะคืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ ความสำเร็จการเริ่มต้นของ ภาษีวะนะคะถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เปลี่ยนงานไปเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเพราะมันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดีแล้วก็ใครที่ทำงานอยู่นะคะที่แบบเหมือนไม่ได้โยกย้ายไปไหนยังอยู่กับที่เดิมเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าอาจจะมีในเรื่องของการประสานงานการทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วก็คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานเนี้ยมันแบบมันดูลงตัวมันดูลงล็อกอะ สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือว่าในเรื่องของการที่เราได้ทำงานกับคนที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาดูฉลาดจังเลยอืมมันรู้สึกตื่นเต้นกับความรู้ใหม่ๆความฉลาดคือบางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยอยู่แบบเดิมๆใช้ชีวิตแบบเดิมเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันไม่มี passion มันไม่มีเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ยแต่ว่าช่วงเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเราอาจจะมีในเรื่องของไอดอลเราอาจจะมีในเรื่องของแบบใครสักคนนึงที่เหมือนกับเขาเป็นเหมือนกับพลังใจเป็นแรงบันดาลใจเรานะคะอย่างที่บอกแหละแล้วบางทีเราก็ต้องมีแบบ คนในดวงใจมีไอดอลของเราเนาะว่าเราเนี่ยอยากจะมีภาพตัวเองเวลาสำเร็จเนี่ยเป็นแบบไหนอันนี้คือเป็น mindset ที่สำคัญนะคะฉะนั้นในเรื่องของความคิดในเรื่องของการวางแผนเนี่ยคือ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนมีความกล้าอยู่เป็นที่ตั้งอยู่แล้วแต่แค่ต้องระมัดระวังในเรื่องของแบบการทำอะไรโดยการใช้อารมณ์หรือว่าบางทีเล่นใหญ่เกินไปเท่านั้นเองนะคะส่วนคนทำธุรกิจอะปิ๊งมองว่ามันจะเป็นช่วงที่ยุคที่เฟื่องฟูเป็นยุคที่มีในเรื่องของสิ่งดีเกิดขึ้นการหยิบจับอะไรเขาเรียกว่ามันลงล็อกมันมันพอเหมาะมันเหมาะเจาะพอดีเป๊ะอ่าเป็นแบบนี้นะคะหมายถึงหยิบจับอะไรมันดูได้เงินได้ทองอย่างที่ใจต้องการนะสำเร็จสบายๆนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆตำแหน่งปุตตะสวยมาก ลุยเลยจ้านะคะตำแหน่งปุตตะไอเดียความคิดลุยเลยคำว่าจบการศึกษาถ้าเกิดใครที่อาจจะเรียนอยู่แล้วมีความคาดหวังว่าเอ๊ะมันจะจบตามเกณฑ์ไหมหรือว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเรียนการศึกษาต่อแบบนั้นอันเนี้ยผ่านไปได้นะสบายๆจบได้เลยแล้วก็สำหรับคนที่มีความคิดในเรื่องของการที่จะเรียนหาความรู้เพิ่มเติมลุยไปเลยค่ะนะคะอาจจะเป็นการ take course ระยะสั้นแบบเนี้ยอันเนี้ยคือส่งผลดีทั้งนั้นนะคะส่วนต่อมาในเรื่องของตำแหน่งอลิอุปสรรคอ่ะขึ้นมาอุปสรรคความ มัวเมาอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะอย่าเที่ยวเยอะนะคะหรือว่าบางคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วมีภาวะในเรื่องของการแบบเสพติดปาร์ตี้นะหรือว่าแบบจะเป็นสายกันนะจะเป็นสายท่อมอะไรแล้วแต่เลยก็ต้องแบบพอดีพอดีนะอย่าแบบเกินไปแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ติดในเรื่องของแบบ อะไรที่มันเป็นแบบนี้นะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบติดซีรีส์นะชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้ มันจะออกในอีกรูปแบบนึงแต่ที่เขาบอกไปอ่ะคือมันเป็นความลุ่มหลงมัวเมาอ่ะเออในแบบรูปแบบที่ราหูเขาชอบอ่ะคือทำแล้วแบบหยุดไม่ได้ทำต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแบบจัดสรรแล้วก็บริหารเวลานะคะคือเวลาตอนที่คน เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยทำอะไรแล้วแบบมันดูเพลิดเพลินมันดูมีความสุขกายสุขใจเนี่ยคุณจะไม่สนเลยนะเหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบปาร์ตี้กับเพื่อนเจอเพื่อนแล้วคุณมีความรู้สึกว่าโอ้ยทำไมบรรยากาศมันดีต่อให้มีประชุมตอนเช้าเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่เบรกตัวเองค่ะไปสุดนะ <laughs> เป็นแบบนั้นไปก็ถือซะว่าไพ่เตือนนะไพ่บอกเอาไว้ว่าเบาๆจ้านะคะระมัดระวังอ้าวคราวนี้มาดูในเรื่องของความรักกันสักนิดนึงเนี่ยมัวแต่ปาร์ตี้นะคนมีคู่ดูตำแหน่งความรักสิ คำว่าแอบคุยอันนี้ต้องระวังนะคะมองได้สองมุมค่ะนะตัวเราเองเนี่ยอาจจะไปคุยกับใครแล้วมีความรู้สึกว่าอู้ทำไมมันถูกอกถูกใจคนนี้ซะเหลือเกินมันเลยกลายเป็นว่าหลงไหลได้ปลื้มนะคะแอบปันใจโดยที่แบบตัวเองคิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรหรอกแค่ส่องแค่แค่มองแค่ดูอะไรแบบเนี้ยนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะเลยนะอย่าทำนะส่วนคู่ของเราเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยละเลยเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเขาตามที่ต้องการมันเลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของแบบการไปคุยกับคนอื่นหรือว่าการใช้เวลาตรงนั้นนะเหมือนกับคนมันเหงาเนี่ยคือในเรื่องของมุมมองความรักอ่ะปิ๊งก็คงจะตอบไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจากหน้าไพ่เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของช่องว่างมันเหมือนกับการอยู่ใกล้กันแต่ว่า เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้มันเจ็บปวดนะนะคะหลายๆคู่หลายๆคนมักจะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนที่แบบเอ่อคบกันมานานแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะละเลยกันไปเหมือนบางทีเหมือนกับอยู่ด้วยกันจริงแต่อ่ะคนนึงเล่นคอมคนนึงเอ่อนอนเล่นเกมคนนึงดูทีวีคนนึงแบบอ่านหนังสืออะไรแบบเนี้ยคือมันไม่มีกิจกรรมอะไรที่มันเชื่อมโยงหรือว่าใกล้เคียงกันนะคะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอะคือจะต้องใช้เวลาร่วมกันเยอะๆไอ้คำว่าเวลาร่วมกันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยู่นิ่งๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่เอาอะก็ยังอยู่ที่เดิมก็อาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศนะเปลี่ยนบรรยากาศในที่นี้หมายถึงอะไรลองไปหาร้านคาเฟ่ไหมลองไปหากิจกรรมอะไรที่เป็นแบบเวิร์กช็อปง่ายๆที่เราสามารถที่จะทำด้วยกันได้แล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขคือคุณต้องหาจุดเชื่อมโยงในชีวิตให้ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้หาแล้วคุณปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะจืดไปเรื่อยๆแล้วหันมาอีกทีนึงก็คือกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าเราอะรักกันหรือเปล่ามันจะมีคำถามอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนคนโสดค่ะมาดูกันสักหน่อย คำว่ากอดรัดอะไรก็ยอม อันนี้ของคนโสดเนี่ย ถ้าเกิดคนโสดที่เป็นลักษณะของการที่แอบชอบใครสักคนหนึ่ง หรือเป็นการที่เริ่มพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งอะขึ้นมา มีแนวโน้มนะที่จะได้สานความสัมพันธ์ไหม มีแนวโน้มที่จะได้สานความสัมพันธ์นะคะ พัฒนาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คำว่าอะไรก็ยอมคืออะไร คือคุณจะไม่ได้เป็นตัวเองเต็มร้อยคุณจะเหมือนกับเป็นงานสร้าง <laughs> เป็นงานสร้าง อุ๊ยตายแล้วน้องแมวมานะคะ อ่ะ หยุด หยุดด้วยก่อนลูกนะคะ เป็นเหมือนกับลักษณะของงานสร้างนะ งานสร้างคืออะไร หมายถึงว่าสร้างภาพลักษณ์ให้เขาเหมือนกับว่า โอเค แฮปปี้กับเรา แต่จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีความสุข ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะ ถามว่าอดทนได้ไหม อดทนได้ แต่ว่ามั่นใจนะคะว่าไม่สามารถนะคะ แบบปล่อยเป็นอย่างนี้ได้ต่อไปแน่นอนนะคะ อ้าว ขอสุขภาพ นี่ต้องอีกมือนึงจับน้องเอาไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องข้ามไปนอนตรงนี้นะ มุมเดิมของเขา เอาสุขภาพ สิ่งที่ต้องระวังอาการปวดแขนค่ะนะคะ ปวดแขนปวดข้อมือแบบนี้บางคนอาจจะเล่นโทรศัพท์เยอะเล่นมือถือเยอะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุก็ต้องระวังในเรื่องของของมีคมหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีแบบการแบบพกอาวุธนะ ไม่ต้องพกอาวุธมาถึงปืนอย่างเดียวนะ หมายถึงแบบพวกมีดพวกอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการที่แบบจะเกิดอุบัติเหตุด้วย แต่โดยรวมแล้วการเดินทางอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ชิวๆนะ ดูแล้วก็คือภาพรวมเนี่ยสบายๆ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือตำแหน่งสุภะเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางไกลนะ ขึ้นมาว่าขาดอิสรภาพแปลว่าการเดินทางไกลในช่วงนี้นะไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นการไปโดยที่สถานการณ์มันบังคับให้เป็นไปนะคะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากจะไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญ จับไว้ก่อน ฉันกลัวใจเธอจริงๆ ฉันไม่กล้าปล่อยเธอไปนะคะ คำว่าปะแก้นะคะ ถ้าเกิดมองตามนี้ก็คือในเรื่องของการที่ว่าตัวเราเองบริจาคเสื้อผ้าบริจาคของมือสองของที่ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือคำว่าเสริมจมูกก็หมายถึงในเรื่องของการที่ว่าตัวเราเองอาจจะไปเสริมสวยแก้เคล็ดแก้ดวง <laughs> ฉีดโบท็อกซ์นะคะ หรือว่าไปแบบเอ่อเติมหน้านะคะ อะไรแบบนี้อ่ะแล้วแต่เลยนะคะ เหมือนกับว่าบางทีมันบางคนนะเขาจะมีการแก้ดวง ซึ่งปิงมักจะบอกหลายๆคน คือบางคนเนี่ยเขาจะเซนซิทีฟบริจาคเลือดไม่ได้ อย่างตัวปิงเองเนี่ยบริจาคเลือดไม่ได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราต้องแก้ดวงโดยการที่เหมือนกับทำให้ตัวเองเจ็บตัว หรือว่าเอาเลือดออกจากตัวแบบนี้ก็จะเน้นเป็นในเรื่องของการสวยงามก็ถือว่าแก้ดวงได้อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับไป ฉะนั้นใครที่มีความคิดแบบอยากจะเสริมนะเสริมสวยเสริมหล่อพอดีก็ทำตามนี้นะคะ ส่วน ตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะดูกันนะคะ ก็คือตำแหน่งลาภะนะอ่ะขึ้นมาตำแหน่งลาภะเป็นคำว่าอาการหนักนะคะ แปลว่าโชคลาภในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ้าวเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้นะคะ เป็นไพ่เลขนำโชคอ้าวเดี๋ยวหยิบให้สักนิดหนึ่ง ดูซิจะมีเลขอะไรบ้างอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ และสุดท้ายคือแปดค่ะ เลขเด่นคือหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ส่วนเลขรองก็คือเลขห้าและเลขเก้านั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนวันพุธกลางคืน แล้วก็ขออภัยอีกครั้งนึงนะคะ พอดีน้องหมูนุ่มเข้ามารบกวนพอดี แต่ก็เข้าใจนิดนึง ปิ๊งเป็นทาสแมวนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ